ไปต่อเลยนะคะ อันนี้ก็คืออ่าเบื้องหลัง หลังเวทีนะคะ
ง่วงนอน
เป็นยังไงเป็นยังไง
หิวนอนแล้ว
ง่วงแล้วเหรอ น้องสาวคอย
เดี๋ยวบ้องก่อนนะบ้องไปบ้องมาอย่าห้องอ่ะละหิวนอน
เออเออเออ
พูดอ่ะพูดอ่ะ เออเออเออ
แต่สร้างเนาะ แม่พญาของเฮาห่วงนอนแหละพี่น้องมาสั่น
ง่วงนอนแล้วค่ะง่วงนอนแล้วมันหนาวเนาะเป็นคนมาอากาศหนาว หนาวมาเลยอยากนอนอยากเอาห้องอุ่นๆอยากห่มผ้า
นี่ล่ะกันคนจับขาดความอบอุ่นก็เป็นจั่งซี้ล่ะ
วางอากาศเย็น อุ้ยสร้อยสวยจังเลย สร้อยคอไปเลิศมาก
ชุดเดียวกัน ซอยเหรอ
เลิศมากเลยอ่ะ
ซอยเฮ็ดเอา
เฮ้เรา เลิศเนาะ
ไม่ไม่คือทำ คือสั่งเขาทำให้ไง เนี่ย
เลิศจังเลย
มันเป็นชุดตุ้มหูไห่กระเทยแล้ว ตั้งหูไห่กระเทยแล้วเป็นชุดของมันเลย
สวยสวยจังเลยอ่ะ
แม่พญาคนสวยของเรารุ่งนภานะคะ
รอใต้ลาค่ะ
เบื้องหลัง
รอใต้ลานะคะ
ลอยไปไล่ลอยไปไล่มาสั่น ป้า
ถือกล่องประกอบอยู่ดีเหรอตัวนี้
พูดพูดป้า พระเอกมาร์คจิรพันธ์และพระเอกโบวัชระด้วยนะคะ ป้า ที่แรกน่ะ ใส่ชุดหมอลำซิ่งเนี่ยจำไม่ได้เลย มาใส่ชุดอัน หมอลำขอนแก่นเนี่ยจำไม่ได้เลย
เขินจะได้ครับเขินเขินอยู่
ลำเพลินจำไม่ได้เลย มาตรฐานมากนะคะ
ชุดไม่บ่แม่
ฮะ
ชุดไม่บอก
ชุดเก่าชุดใหม่ปีนี้ล่ะ จักสิว่าเก่าหรือจักสิว่าใหม่
โมวัชระ สูงไปปะครับมันสูง ก็คือหรอก
อันนี้เบอร์หลังเลยพี่น้องเด้อ
ฝากฝากแฟนครับ แม่ติ๋มติดตามมากิรพันธ์น้ำเลยด้วยครับ
ฝากติดตามมากิรพันธ์ลูกชายหลานน้ำแน่พี่น้อง
ลูกไส้หลาแม่ติ๋มครับลูกไส้หลาลูกไส้หลาลูกไส้หลาปล่อย
น่ารักมากน้องน่ารักมากนะคะ เอาจักหน่อยเอาจักหน่อยจักหน่อยฟอนฟอนฟอนจักหน่อยดู เลิศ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  พระเอกวิทย์พระเอกวิทย์ เลิศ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  น่ารักน่ารักที่สุดพระเอก มาทางพี่นะพี่น้อง มาหานางเอก น้องปันปันน้องแคนดี้ ปันปันคนสวยเรายังไม่คุยกันเลยวันนี้ ปันปันนี่มีบ้านฮักที่อบอุ่นบักคักเด้พี่น้อง
แม่
ยอดกฐินมาขันได้เท่าไหร่บ้านฮักลูกอ่ะ
สี่หมื่นสองร้อยหกสิบเก้าบาท
ว้าวสี่หมื่นสองร้อยหกสิบเก้าบาท ที่สุดเลยลูกอบอุ่นมาก
สะออนเนาะค่ะ
ที่สุดเลย
ได้บุญน้ำกันเบิร์ดนี่แหละค่ะ
ที่สุดเลยลูก น้องโอ
อากาศ ฮัลโหลสวัสดี
ตลกกับว่าแพ้เฮาเด้อตลกก็ได้ คนน่ะคนน่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อายเหรอ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ไม่เอากล่องมา อันนี้อ้ายอ้ายเอื้อยครับ
อันนี้ที่เบื้องหลังนะคะ พี่ตาต้ากับมีพี่ฮักพี่ใหญ่ฮักคนกับมาหา น้องกินพร้อมใช่ไหม พร้อมบ่ น่ารักมาก
ว่าตัวออกมาเนี่ยคือแล้วล่ะค่ะมาเนี่ย เราที่สวยแต่สุดท้ายก็คือ เราก็หัว
เอาเสียงปรบมือให้กับพี่ใหม่
สวัสดี
แม่ติ๋มสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ลูกสาวสวัสดีค่ะ
หนูชอบแม่มากเลยค่ะ
ฮะ
อ้าว
ตะกี้ไปเบิ้งแม่เคยถ้ากันเอาถ้ากันไปเบิ้งแม่
สาวติมนะสาวติมยิ้มว่า
ว้า
ตะกี้
วโบนแล้วโบนแล้วโบนแล้ว
อะไร
นี่นายบ่จบวันนี้
ตะกี้ไปเบิ้งแม่อยู่บ้านกีเล็กอยู่อุบล
ล้างกล่องแม่ล้างกล่องแบบว่า
เอออีหลาอยู่บนเป็นบ่
แม่เดี๋ยวผมถือให้อ่ะคุยไปยืนพูดกันหน่อย มาถ่ายรูป
มา บอตะกี้นั่น
ถ่ายรูปก่อนได้ไหมล่ะแม่ ถ่ายรูปก่อนได้ไหมล่ะ ไม่ไม่อัดคลิปอยู่ ไม่เป็นไร ช่องติ๋มกุสุมาเหรอ
ใช่อาจารย์กัน
โอ้ยช่องเพื่อนติ๋ม ช่องเพื่อนติ๋มค่ะ
ขอบคุณหลาย ๆ นะคะ สวัสดีพี่น้องนะคะ พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ของแม่ติ๋มกุสุมาค่ะ หนูหงฝ่าหงสาค่ะ ดีใจหลายมื้อนี้มาพ่อแม่ เพราะว่าเป็นหนูเคยแต่เบิ่งค่ะ เพราะแต่กี้นั่นไป
มือนี้มาพ่อมือนี้มาพ่อตัวเป็นๆมันบ่
แม่ แม่นค่ะ แต่แต่สมัยแม่ไปรับอยู่อุบลอยู่บ้านขี้เหล็กอยู่ตลาดเจริญศรี
บ้านที่เล็กไปไปทุกปี
แม่นค่ะหนูไปหาหนูไปตลอดหนูไปเบิ่งแม่ตลอดแม่จื้อหนูบ่ได้ดอกเวลาหนูบ่ได้แต่งตัวหนูขึ้นไปหนูเอาติบเอาหยังไปหาแม่สินะ
เอาแม่ ขอสักภาพนึงก่อน
ได้ได้ลูกได้
ได้ โอ้โทษครับโทษครับ พ่อบ้านนะนี่พ่อบ้าน โอเค
ค่ะ
วันนี้ขอหล่อหน่อยพ่อบ้าน
อุ้ยสุดยอดมาก
รอค่ะ รอ
ครับน้องอังเปาซื้อ
รอมาก
เสือจะใช้เสือจะใช้
ให้ น้องอังเปาเจ้าเลิศ
ว้า
ซื้อมาฝากพ่อบ้าน ให้อยากให้พ่อบ้านแต่งตัวออกงานดูดีนิดนึง
อ๋อ รอรอรอค่ะรอ
ครับผม เออ แล้วก็จะไปแต่งหน้าสร้างไปแต่งหน้า
อ๋อ พ่อบานรออะไร ขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะจะไอไหนฝากน้ำเด้อค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี แม่ติ๋มนะคะทุกผู้ทุกคนค่ะนะคะ
หงยังเกาะ
หนูหงฝ่าหงสา
หงฝ่าหงสา
ค่ะจ้า
แต่แม่เบิ้งหนูร่ำหนาเวทีอย่างนี้เลย
โอ้ยขอบคุณค่ะ
เล่นดีมากลูก
ค่ะ
ชื่นชม
แม่ร่างจะลงจนจบเวทีแล้วแม่ยังไม่พูดจากนักร้องอยู่
ไม่ ไม่น้องลองลองลองดีกว่าครับนี่ล่าแบบสุดยอดเลย
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากเลย
ได้ยินบ่นี่
ได้ยินไหม
ฮะ
ได้ยินอยู่บอกมันสิได้ยิน
เสียงเขากล้องบ่ครับ
ได้ยิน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 
ได้ยินนะครับ
เออนะ
เพราะว่าไอโฟนมันจับโอเคอยู่ลูก
อ๋อโอเคครับ
อ๋อ นั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะแม่นี่สุดยอด ไอดอลของหมอลำหมอลำหลายๆคนหมอลำรุ่นรุ่นหมู่หนูนี่ล่ะรุ่นพวกเล็กเล็กๆหน่อยนี่ล่ะที่ขึ้นมาใหม่นะคะก็เห็นเพื่อนโหลดนะคะ แต่แต่บุญแล้วเนาะแม่เนาะเทิงไงเทิงยาวแต่กี่หลอกเองเออเออสมัยบุญละ
มันกลับกล่องจังไดนี่
เอากล่องกับพ่อเป็น
กลับกล่องว่าเป็นแล้วครับ
มันกลับบ่ได้ไหมลูก
มันกลับได้อยู่นะแม่เมื่อกี้ผมกลับ
มันจับได้
หรือบ่ได้บ่ครับ
มันกลับบ่ได้ถ้าทายทายได้ใดก็คือได้นั่นโอเคนะคะฝาก
ขอบคุณหลายๆค่ะ
เอฟ ซี แม่ติ๋มน้ำพร้อมหงฟ้าหงสาด้วยนะคะ
ค่ะ
น้องน่ารักมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
อาจจะเลื่อนลุงเรื่องเด้อลูกหลานเด้อ
ขอบคุณค่ะ แม่แม่กับสุขภาพแข็งแรงคือกัน
ให้ลำลำได้ด้วย อีหลาก็คือกัน
อ่า
แม่เบิ่งตลอดเด้หน้าเวทีที่หนูเล่นแม่ดูตลอดเลย
ดีใจดีใจที่แม่ดูค่ะ
ดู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 
ดีใจขอบคุณมากค่ะแม่ค่ะ
เล่นดีมาก โอเคค่ะ เบื้องหลังนะคะนี่คือเบื้องหลัง
ขึ้นเลยค่ะขึ้นเลยค่ะ
ได้ลาแล้วนะคะ อันนี้ก็คือเบื้องหลังนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ อ่า ในช่องติ๋มกุสุมา ลำเพลิน Official ฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามผลงานในเด้อ เห็นอยุ่ไสกะ อ่า กดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ คลิปหน้าค่อยบอกกันเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณค่ะนะคะ ขอบคุณมาได้นำใจนะคะบว่าจะเป็นของลุงชายวิเชียรคลินิกนะคะ อันนี้ของพี่สาวจากสวีเดนนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อ อันนี้ก็เป็น อ่าของพี่อ้วนด้วยนะคะ ใคร
พี่ไพบูลย์ค่ะ
โค้ด
พี่เพจ
อะไรนะ
พี่เพจกับพี่ไพบูลย์ค่ะคุณแม่
อ่า ใช่ค่ะ อันนี้ก็เป็นอ่ากำลังใจจากครอบครัวด้วยนะคะ อันนี้ก็คือของทูมันนี่ด้วยนะคะ ของน้องฮันนี่นะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อที่พ่วงให้ได้ขึ้นไปร้อยล้านพันล้านเด้อขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณนะคะ
เอา แม่ลบหรือเปล่าเมื่อกี้นี่
บ่ลบ